Furby Family
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่อง
Furby Family
มิลินทำไมต้องไปหลบหลังเพื่อนล่ะลูกออกมาฝั่งนี้แล้ว อุ้ยหลบตลอดเลยอะวันนี้แม่โอมีเยลลี่มาแจกเร็วแทนคุณมาเอาเยลลี่เร็วเร็ว
เอาเยลลี่เร็ว
แจกคนละหนึ่งอันค่ะอ้าว เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า มันมีอันใหญ่อยู่อันหนึ่งใช่ไหม แล้วอุ้ยแต่มี5คน อันนี้ก็ให้แทนแล้วก็แบ่งกับน้อง โอเค น้องแทน
ฮันเดอร์กินเยลลี่เหรอ
กับทันเดอร์นะคะ นี่ แล้วก็มิลิน แล้วก็ ก
บังซีดีค่ะบัง
ดบังซีด <laughs> แล้วก็เฟอร์บี้ โอเค ไหนลองชิมดิ ว่าเป็นยังไงลูก
แกะ
เอาเด็กๆแกะหรือยังคะ
แล้วค่ะ
ไหนเป็นยังไงคะ ไหน
แกะ
ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงมาให้
พี่กินมันหอมมากเลยอ่ะ
แม่โอดูหน่อย อ่ะลูกอ่ะ
แกะไม่ออก
อ้าว ไหนใครกินแล้วรีวิวหน่อยว่าเป็นหุ้ยทำไมมันเด้งออกมาเป็นอันใหญ่อะลูก
พี่แกะไม่ออก
เอ้ามันเป็นสีม่วงไม่ใช่หรอทำไมมันกลายเป็นสีขาวอะ เฟอร์บี้ มันเป็นสีม่วงทำไมมันกลายเป็นสีขาวคะ
ออกมาเลยมันกัดแล้วออกมาเลย
อุ้ย <laughs> อุ้ยอันนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันไหนของมิลลี่ลองแกะออกมาซิเป็นสีอะไร ไข่ต้ม <laughs>
กัดเลยนะ
อุ้ยมีไส้ด้วย มันคือไข่แล้วก็มีไข่แดงอยู่ข้างในใช่ไหมคะลูก
นี่คนนี้ค่ะ
อุ้ยทันเดอร์กินได้ไหมคะลูก ทันเดอร์กินได้ไหมลูก
รถมาอีกแล้ว
โอ้ย รถมาอีกแล้วค่ะ
มีแขกรับเชิญค่ะ
โอเค นี่มีน้องอินดี้มาด้วยนะคะอันนี้น้องอินดี้ลองชิมให้แม่โอดูหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงลูก
เดี๋ยวพี่กัดให้แต่หนูกัดนะนี่
มีไส้ด้วยนะคะ มีไส้ด้วยอุ้ยไข่ไหลไส้ไหลเลยไข่แดงอ้าว
ไม่มีไส้
ทำไมมันไม่มีไส้ ทำไมมันไม่มีไส้อ่ะ
อันนี้มันต้องกัดลึกกว่านี้
สีชมพูไม่มีไส้ ของแทนมีไส้ไหมลูกกินยังไม่ได้กินอ๋อ
นี่แล้ว
ไส้ทะลักอร่อยไหมคะอินดี้อร่อยไหมคะลูก
เปรี้ยว
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ อ่ะกินต่อเลย
อร่อยไหมน้องกีดอร่อยไหมบางซีดอร่อยไหมคะบางซีดดูหน้าบางซีด
แกงตลกค่ะแกงตลก
แก๊งตลก comedy นะคะสายฮานี่นี่นี่
เปรี้ยว
<laughs> เป็นไงอะ
อันนี้อยู่กับบ้านบางซีดเอง
อ๋อวันนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านบางซีดนะคะ
เร็วๆกิน
นี่ตอกรถม้าเฟอร์บี้ก็มาหาเพื่อนๆนะคะคิดถึงเพื่อนมากอยากเจอ
มาเล่นโรบอท
อยากเล่นเกม Roblox กับเพื่อน อร่อยไหมไม่เลีย อ้าวพี่แทนไม่กินหรอลูก กินไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อย มีไส้ด้วย แล้วดูเหงื่อสิเนี่ย โอ้โห เหงื่อแต่ละคนไหนดูดิ เหงื่อ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เด็กๆแบบโอ้โห
จะมีอะไรเล่าให้ฟังหนูจะมีอะไรเล่าให้ฟัง
อะไรคะ
หนูไปตลาดปัดมาเมื่อวาน
หนูไปตลาดมา แล้วไงอะ
ร้อนมาก
ร้อน <laughs> แค่นี้เหรอ
ร้อนมากคือแบบร้อนมาก
ร้อนมาก โอเคเด็กๆ มาบอกลาเพื่อนๆกันก่อนเร็ว วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ